ลำเสร็จนะครับ
สาวไส้
ทีมงานสาวไส้นะฮะ
สาวไส้
สาวไส้ให้กากิน
สาวไส้
อาศัยแอดปูนะฮะ มีย่างนะมีย่างนะวันนี้มีย่างนะ
ย่างหมูนะคะของแม่เพชรสมรชัยพรนะคะก็ขอขอบคุณมาก
ครับผม
ก็ยังไม่ได้ตั้งกล้องเลย
จ่าย่างเลยทำเลยจ่านะ
กลิ่นหอมเลย
เอาคลิปย่าเอาคลิปจ่าทำอันนี้ สวทำแล้วจ่าลงทำดู
โอ้หอมเลยวะ
แม่ใส่เลย
หอมหอม
หอมมากเลย
ถ้าไฟแรงก็เอาออกก็ได้เด้อ
พอดีนะ เราเรากินไปก่อน
เอาเจ้ามาหมักเด้อที่นี้น่ะ
แม่น้องหมิวนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็นะคะ เข้าครัวนะคะ คุณแม่เพชรสมรชัยพรนะคะก็ สั่งหมูผ่านร้านเสียบอยนะคะมาให้ ตอนนี้จ่าก็กำลังทำการย่างนะคะเดี๋ยวปุ๊หมักแล้วเนาะ จ่าก็ย่างนะคะร่วมด้วยช่วยกันกินด้วยกันนะคะ แม่แม่คำใสด้วยนะคะ
อยู่มะม่วงแม่แม่กินให้อร่อยลูก
ก็เดี๋ยวไปปรุงอีกเนาะ ไป ไปหมัก ละไปนั่นละ
กลัวย่าชีมาทำแล้วมันเหนื่อยอ้าวอ่ะ
ปูก็จะไปหมักไส้หมูนะคะให้
อันนั้นนะถ้ามัน
นั่งอยู่เฉยๆเลิศย่าชีเอ้ยค่อยก็ไปแล้ว
ไม่อย่าง
มาก็จะตำ
ได้อยู่แล้วถ้ามันก็เอาเอาเอาผม
เออมันมันมันฮดเข่าแล้วก็อันนี้ก็ได้
ถ้าไฟมันแรงก็
เอาเอาอยู่ป่ะ
มันจะไหม้
ก้อนเนาะ ก้อนเนาะ
มันแห้งไปเออมันแห้งไปแล้วก็ใหญ่ใหญ่เข้าไปทางใต้รถละยะ
อ่าย่าชีเห็นช่างดำถืออันนั้นมาอยู่บอก
เออใหญ่เข้าไป
บอก พริกน้อยๆน่ะ
พริกน้อยๆคอยจะซื้ออยู่ตัวกับยาเมื่อวาน
มันถือมาอยู่บอกมันมีขวดดีด้วยได้
ซื้อเมื่อบอก อันเตอร์ไปเรียน
มันได้โคตรบีก่อน
เออมีถุงพริกขวดดี
เออใส่ใส่เราไม่ได้เอามา
ที่เอาหมูมาน่ะ โอ้
เป็นป้า
กินป้าที่ ย่าง กูเออเดี๋ยวอ่อม
เอามีปลาป่ะ
กู
หลายเมนูเลย
เจ้าจะอ่อม เจ้าจะอ่อมหมู กินอันนี้ก่อนเดี๋ยว คนน้อยเนาะกินก็ หมักไว้ถ้ากินไม่หมดก็เอาเข้าตู้เย็น
เออหมักไว้แล้วนี่ก็อบเดี๋ยวย่าอบตัวนั้นเดี๋ยวย่าเอานี่ไปอบให้เพื่อนเด้ออบกับกินนี่แหละแต่เราต้องกินร้อนๆถึงอร่อยนะจ๊ะเนาะ
อันไหน ไส้อ่ะ
ทุกอย่างนี่แหละทั้งไส้ทั้งอันนู้นนั่นนี่แหละ
ใช่ใช่
โอเค
มันเป็นส่วนไหนของหมูเนี่ย
อันนี้ก็ไม่ใส่อะไรแล้ว แล้วทีนี้ก็จะตำ
ป้าสายว่าอร่อยที่สุดในตัวหมู
อร่อยที่สุดในตัวหมู
ค่อยก็จะลองดูว่าป้าสายบอกว่าอร่อยที่สุดในตัวหมูว่ากัน
สมคำพูดของป้าใสหรือไม่
นั่นแหละ ย่าสกอตไว้สกอตไว้กันเลย
ยูเตอร์ยูเตอร์ นี่อยู่ใต้พ่อเจ้าเห็นบ่
หอมแล้วใช่ไหมจ๊ะ
หอมหอม
จะยัง
มาเด้อมาเด้อย่างหมูย่างหมู
พริกที่เราซื้อเมื่อวานเนี่ย
หอมหอมนะหอมทะลุจอนะ
เย็น ภาษาเพราะเราว่าเราไปเอาคนละเราว่านั้นมันได้
น้ำลายไหลละ
เราก็เอาของเรา
ดี เออเราก็ได้ดีเราอะ
น้ำลายไหลละ
ตามโลดของเรา
จะทำ
เราคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะ
ซีฟู้ด
ขอคนละหนึ่งไลค์นะ
หามะนาวก่อน มะนาวอยู่ที่ถัง
ที่ร้านตอนนี้
ฮะ
อาหารเช้าเราวันนี้ โอ้หอมหอมหอม หอมมากเลย ได้ครับได้ครับ
ไม่เข้าใจเราเอาสากเลย
ฮะ จ้างบอก
เห็นไหม
อ่า อืม ผู้ทำอะไรครับ อืมจิ้มรสเด็ด อืมไล่ไหลละ
พอดีได้พริกอันนี้เมื่อวานเมื่อวานนี้ยายมาขายพอดี
อืมพริกหน่อย
เขาเรียกว่าพริกอะไรพริกขี้หนูบอกหรือพริกอะไร
ขี้หนูขี้หนู ย่างเผ็ดเลยเนี่ย พริกหน่อยอ่ะแต่ว่าจี๊ดจ๊าด
ใช่แล้ว
พริกขี้หนู
อันนี้ก็เด็ดใส่ลงไปกันนะคะ
แต่เป็นเจ้าซีฟู้ดบอก
แมน
เจ้าพริกสด อืม
ข้าวกินกับหมูย่างอร่อยเลย ใส่เข้าไป ต่ำเมื่อควันแล้วเนาะ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนะวะ
ทำขนมจีนได้เนาะเผ็ดพูดเลย บาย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 
มีอยู่นะมีอยู่
บายนะบายนะ
จ้าได้กินยังได้กิน
ก็ได้กินโดนแล้วไหม
ตำซั่วข้าวปุ้น
อืม
มีอยู่
เมื่อนั้น ยายปูตำก็กินกับปลาแตนกับแซ่บเลย
กินหลายคนนะแซ่บ
อืม
ลมหนาวพัดเพ หอมดอกสะแบงบนภูเหล็กไฟ ลมหนาวพัดมา โอเค หัวใจหนาวสั่นสะท้านโบราณเพิ่นว่า เวลาชุดลำไม่เปลี่ยนนะเพราะหิวก่อน
เบาหวานขึ้น
หิวหิวจัดนะ
มิน
บ่ลืมคิดถึงเสมอจากลุงผู้ไทย หัวใจรักมันเพียงเธอ อย่าปล่อยพี่ไทยคอยกันในคื
ไปดูหมูเรา
โอ้ยมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทานบ่
แล้วโน คนที่เฝ้ารอต้องทนหนาวใจอีกนาน
แม่มันไม่กินลูก
ลืมสัญญา ในคืนที่มีแสงจันทร์ ยังจำคำคืนวันเหมือนสองเขานั่ง
เอาไปจมเอาละเอาละเอาเอาลงมาไปเอาจมมันแน่นะ น้ำแข็ง